มาจนถึงดินละเอียดยิบเลยแล้วก็ไปเข้าเครื่องปั้นเนี่ยนะฮะใช้เวลานานไหมกี่วันครับเนี่ย
ครับ ครับ ประมาณสองวันนะ
ประมาณสองวันประมาณสองวันหลายๆขั้นตอนที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ประมาณสองวันแล้วก็ไปปั้นได้
สองวันหมายถึงว่าขึ้นเครื่องปั้นได้
เครื่องปั้นได้
ฮะแต่เวลารอผึ่งรอแห้งอะไรก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์
นะฮะ เป็นอาทิตย์เลยเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยนะครับนะฮะโอ้ถ้าอย่างนี้ลุงต้องพาผมไปปั้นหน่อยแล้ว
ครับ อ่าได้เลยครับได้เลยได้เลย
แล้วมันจะเปื้อนมือเปื้อนไม้เลยไหมเนี่ย
หมอไม่เปื้อนเลยครับ
นะฮะ
เปื้อนก็ล้างเอาก็แล้วกัน
อ๋อไม่ผมจะได้ถอดนาฬิกาผม <laughs> ว่ามีจุ่มนงจุ่มน้ำอะไรด้วยใช่ไหมฮะเวลาปั้นเนี่ยนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ
อ้าวลุงพาผมไปหน่อยครับ
ได้ครับ
ครับผม <laughs> ไปเลยครับ อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับช่างปั้นประจำหมู่บ้านของเราเกาะเกร็ดนะลุงหนุ่ย
ครับ
นะฮะอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการที่จะปั้นดินเผาเนี่ย
อันนี้เขาเรียกแป้นหมุน
อันนี้แป้นหมุน
ครับ
นะฮะแล้วนี่คือดิน
ดินเหนียว
ดินเหนียว
ครับ
แล้วนี่กรรมวิธีแรกนี่ทำไมต้องเอามามาตบๆอะไรก่อนนะฮะเนี่ย
อ๋อบางทีดินมันจะแข็งแข็งอ่อนๆไม่เท่ากัน
อ๋อ
เรานวดให้มันมันเข้ากัน
ครับ
เวลาขึ้นรูปมันจะขึ้นรูปได้ง่าย
อ่าไม่ใช่ว่ามีแข็งอันนึงมาอ่อนอันนึง
อ่า อ่าอ่อนอ่อนเนื้อจะขึ้นรูปได้ฮะใช่ครับ
ก็นวดก่อน อ๋อแล้วก็เอามามาไก่กับแป้นหมุนอย่างนี้
คืออ่า ครับ
ฮะ
อ่าเริ่มลงมือเลยนะครับ
เริ่มลงมือเลยครับบาบนวดได้ที่แล้ว
อ๋อมือเวลาปั้นดินเนี่ยมือต้องจุ่มน้ำให้มือมันลื่นตลอด
อ๋อ
ครับ
ไม่ได้ว่าล้างมือแต่ว่าจุ่มให้มันลื่น
อ่า ครับ
เสร็จแล้วก็
ก็เริ่มบีบดิน
เริ่มบีบดิน
ให้มันได้ center เดียวกับที่แป้นมันหมุนเนี่ย
เป็นวงกลมเหมือนกัน
ครับ
อ๋อฮะแล้วก็ค่อยขึ้นลูก
อ่าใช่ครับพอได้ center ปุ๊บเราก็เจาะตรงกลางให้มันเป็นรูกลวง
อ่า อ่าถ้าจะทำให้มันเป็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 นกลมๆลงไปเนี่ยนะฮะ
ๆครับอ่า
ก็เจาะ
อ่า
โอ้ฮะ
ก็เราก็ต้องยืดเขาขึ้นมานิดนึงดิน
มันยืดได้กดลงได้ว่างั้น
อ่ายืดได้หดได้
ยืดได้ได้เออ นะมันก็หมุนของมันไปเรื่อย
<laughs> ครับ
ความเร็วของการหมุนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้
แล้วแล้วแต่เราครับจะช้ากว่านี้ก็ได้
เราใช้คันนี้ก็ได้
อ่าแล้วแต่คนใช้รอบ
อ๋อมันมีมันมีคันเร่งอยู่ว่างั้น
อ่า อ่ามันอยู่ข้างๆเนี่ย
อ๋อนี่มันเร่งได้เออ
เหยียบไปข้างหน้ามันก็จะเร็วอ่าถ้าเหยียบถอยหลังมันก็จะ
อ๋อ
เบา เราก็ดูทรงเราจะเอาอย่างนี้เรา
ก็แต่งทรงไปเรื่อย
ครับเราก็แต่งทรงไปเรื่อย
วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยลูกอย่างนี้เนี่ยทำได้กี่ลูกฮะเนี่ยต่อคนหนึ่งเนี่ยฮะแต่แล้ว
เป็นหลักร้อยเลยครับ
เป็นหลักร้อยนะ
ครับ
พอขึ้นรูปได้สวดทรงองค์เอวแล้วทีนี้ทำไงต่อ
อ่า ครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเกลี่ยดิน
อ่า
เพราะนี่มันจะเป็น เหล็กที่เป็นหน้าเรียบๆอะ
อ่าอันนี้เป็นโลหะ
เนื้อดินมันจะเท่ากันนะครับ
อ่า
สุดท้ายแล้วเราเราต้องการลาย
ใช่
กว้างขนาดไหนเราก็ตีเส้นไว้ให้ช่างแกะเขาเลย
อ๋อตีเส้นไว้เส้นแกด้วย
อ่าครับ
ตีเส้นไว้เลย
เนี่ยเราต้องการลายกว้างประมาณขนาดนี้
อ๋อตรงตรงตรงขอบนี้
ครับ
ก็สำเร็จเสร็จสิ้น
ครับครับ
เอาแล้วทีนี้จะยกไอ้โอ่งนี้ออกมาจากท่านหมุนยังไงเนี่ย
ก็ ใช้เส้นลวดเนี่ยที่
อ่าใช้ลวด
ครับ ตึงแล้ว
ดึงให้ตึง
กดให้ติดกับแผ่นเหล็ก
กดให้ติดปั๊บขึ้นมาอ่าแม
ดึงเข้าหา อื่
นี่นะครับนะฮะสวยงามก็เป็นโอ่งอันนี้คือขั้นตอนการปั้น
ม ครับ
นี่ลุงหนุ่ยผมขอทำบ้างได้ไหมเนี่ยอ่า
ครับ ได้เลยครับ <laughs> ยินดีสอนให้เลย
ดีใจจังมามามาเอาละทีนี้ก็จะต้องเป็นฝีมือผมบ้างแล้วล่ะ <laughs> ดินเนี่ยนะลุงหนุ่ยนวดให้ผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะแต่ว่ามือเนี่ยต้องต้องจุ่มน้ำก่อนใช่ไหมเพื่อให้มัน
ครับครับได้เลย อ่า ต้องจุ่มน้ำมือต้องจุ่มน้ำตลอดให้มันมือมันเปียกตลอดให้มันลื่นนะครับ
มือมันเปียกอยู่ตลอดนะครับหมาดๆไม่ได้มันมันลึกไม่ลื่นนะฮะ
ครับ
<laughs> เอ๊ะถ้าทางลักษณะคล้ายๆชุบมือเปิบไงไม่รู้นะ <laughs> นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยก็ทำให้มันหมุนใช่ไหมฮะ
ครับให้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 มัน
ทำให้มันหมุน ก็เหยียบคันเร่งไปป
ครับเดี๋ยวไปดันไปข้างหน้าครับอ่า
ึ๊บไป ไปข้างหน้าประมาณนี้พอดีไหมฮะ
ช้าไปครับช้าไป
ช้าไปนะฮะ
อ่าประมาณขนาดนี้ครับ
อ่าประมาณนี้นะฮะ อ่าเขามีเทคนิคยังไงไม่ให้มือมันสั่นฮะลุงผมจับไปรู้สึกว่ามือมันสั่นๆ
อ่า อ่า แรกคือเราต้องใช้มือซ้ายเนี่ยกดกดตรงหัวไว้
มือซ้ายกดตรงหัวไว้
อ่าแล้วมือขวาก็อัดเข้าไปหา
อ๋อ
พอพอดินมันหนีมือมาไปไหนไม่ได้มันก็จะกลมเอง
มือซ้ายกดตรงหัวไว้
ครับ
แล้วก็มือขวาเนี่ยอัดเข้าไป
อัดอัดเข้าไปหามือซ้าย
อ๋อ เออไม่สั่นแล้ว
อ่า
เมื่อกี้สั่นแต่ทีนี้ถ้ามือมือซ้ายเราเราแข็งแข็งแล้วกดตรงหัวไว้เนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มือขวาเนี่ยอัดเข้าไปมันก็จะไม่สั่นแล้ว
ครับดินมันหนีมือไปไหนไม่ได้
ดินหนีมือมันไปไหนไม่ได้พอเสร็จแล้วได้รูปแล้วอย่างนี้ปั๊บ
มันก็จะ เราก็เจาะตรงกลางนะ
แล้วก็จะเจาะตรงกลาง
อ่าเดี๋ยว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 ครับก่อนครับ
อ่า
เวลาเจาะก็คือต้องเอามือตั้งอยู่กับพื้นเลย
เอามือตั้งอยู่กับพื้นเลย
ครับอย่าอย่าอย่าอยู่ลอยๆอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อจะอยู่ลอยๆงั้นนี่มันเป็นเทคนิคของมันนะฮะ
เดี๋ยวมันแกว่ง
ก็คือต้องจับไว้อย่างนี้
ครับหน้าเลยครับอ่าครับครับ
แล้วมือค่อยๆกดลงไป อ่านี่นะฮะ
เพราะเวลาดินมันแยกมาแล้วอ่ามันจะแกว่ง
อ๋อเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่เป็นรูปของมันเนี่ยนะฮะ
ระวังขาดครับระวังขาดนะ
เออนี่นะฮะ อ่านี่นะฮะ รูปทรงพิสดารพิสดารหน่อยนะฮะอ่านี่นะฮะ แล้วไงต่อฮะ
ก็แล้วแต่ทีนี้เรา
ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอารูปทรงไหนใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แต่สมมุติว่าเราได้ทรงตามต้องการแล้วเราจะให้มันเรียบเราก็เอาอันนี้มันเป็นอะไรฮะแผ่นสังกะสีนะฮะ
อ่าใช่ แผ่นแผ่นพวก อ่าพวกสแตนเลสอะไรนะ
อ่าสแตนเลสอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
มาเพื่อที่จะทำให้มันให้มัน
ผิวผิวมันเรียบ
ผิวมันเรียบนะฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็ค่อยๆปาดไปนะฮะ
อ่าครับมือประคองด้านในไว้ด้วย
อ๋อใช้มือประคองด้านในไว้ด้วย
ไม่ไม่ให้มันแกว่ง
อ๋อไม่ให้มันแกว่ง
อ่า
อ่าผมต้องเรียนแบบลุงหนุ่ยทุกอย่างเลยนะเพราะว่านะฮะเมื่อกี้นี้เขาเขาทำอะไรนะทำเส้นมันใช่ไหม
ใช่ครับใช้ปลายเล็บจี้ไปเลย
ทำเส้นมัน ก็ก็ใช้ปลายเล็บจี้เข้าไปนะฮะ
ครับ อ่า
ไม่รู้ใช้ได้ป่ะฮะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
อ่าได้แล้วนะฮะนี่ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หยุด
หยุดครับ
แล้วก็เบรกมัน
ครับ
ฟ้าบมา
แล้วก็ใช้เส้นลวด
เสร็จแล้วถ้าจะยกขึ้นมาก็ใช้เส้นลวดนะฮะเส้นลวดเนี่ยเวลาที่จะดึงมาก็คือต้องวางให้มันติดกับ
ครับแล้วก็ดึงอ่าดึงให้ตึงเลย
หน้าแป้นมัน แล้วก็ดึงให้ตึง
ครับ
อ่านี่ <laughs> นี่ได้แล้วนี่เป็นไงฮะโอ้โหรูปทรงนะฮะ อาจจะประหลาดพิสดารเหมือน
อ่า
แรกๆเนี่ยผมกะว่าจะทำแบบของลุงทำไปทำมาดูเหมือนจะเป็นครกตำข้าวยังไงไม่รู้ฮะโอ้โหนี่นะฮะนี่แล้วถ้าเกิดจะไปเขียนลายก็ต้องตั้งทิ้งไว้กี่ชั่วโมงนะฮะ
ประมาณสามสี่ชั่วโมง
ประมาณสักสามสี่ชั่วโมงเพราะตอนนี้เนี่ยดินมันยังมันยังเขาเรียกว่านิ่มอยู่นะฮะมันยังนิ่มยังเหลวอยู่เนี่ยนะฮะ
นิ่ม นิ่มเกินไปครับ
เออเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรอีกเนี่ยเตาเผาอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
เออพูดถึงเตาเผาลุงผมถามนิดนึงดิ ก็คือที่เห็นมาเนี่ยอย่างสองอันเนี่ย เนี่ยนะอาจจะอย่างนี้เลย
ครับ
มันเป็นดินแบบเดียวกันหรือเปล่าครับ
ดินอันเดียวกันเลยครับ
แล้วทำไมมันคนละสีกันอย่างนี้ล่ะครับ
อุณหภูมิที่เราใช้เผา
อุณหภูมิที่ใช้เผาต่างกัน
ครับ ต่างกันครับ
อ๋อมันก็เลยเป็นสีที่ต่างกันอันนี้ไม่ใช่ว่าเราไปเติมสีอะไรมันใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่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 มีฮะสีธรรมชาติทั้งนั้นเลย
อย่างสองสีเนี่ยอะไรอุณหภูมิร้อนกว่ากันฮะ
สีดำครับ
สีดำเนี่ยฮะเผาสีดำต้องใช้อุณหภูมิสูงกว่านะฮะ
ครับ
แล้วก็สีแดงเนี่ยคือเป็นอุณหภูมิเผาปกติ
อ่า
แล้วก็ชั่วโมงในการเผาเนี่ยนานไหมครับ
ประมาณยี่สิบชั่วโมง
ทั้งทั้งสองแบบเลย
ครับ
อ่าก็คือยี่สิบชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เป็นเตาเผาแบบแบบที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมฮะ
อ่าแบบแบบเตารุ่นใหม่คือใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อฮะ
ครับ
มีเตารุ่นเก่าอีกด้วย
ครับนี่คือเตารุ่นเก่าเตาฟืนครับ
อ๋อฮะเตารุ่นเก่านี่ใช้ใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงนะตอนนั้น
ใช้ฟืนครับ
ใช้ฟืนนะฮะโอ
ครับ เศษฟืน้
เดี๋ยวเราจะไปดูขบวนการหรือว่าขั้นตอนอื่นๆกันต่อไปนะครับเชิญครับคุณผู้ชมครับอ่า
ครับ
เสร็จเป็นภาชนะอย่างนี้แล้วเนี่ยนะทิ้งไว้สามสี่ชั่วโมงนี่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ไปเผา
ไปเขียนลายก่อน
เอาไปเขียนลายก่อน
ครับ
แล้วค่อยไปเผา
รอให้ผึ่งให้แห้งอีกอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อฮะ
แล้วก็เอาไปเข้าเตาเผา ฮะรูปแบบจะเป็นนี้ครับ
ฮะ
รูปแบบจะเป็นครับ
อ๋อเนี่ยเหรอฮะเดี๋ยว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 นี่เลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ลองเปิดดูได้เลยครับเปิดดูได้เลย
เปิดดูเปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยมา
ครับอืม
นี่เลย ข้างในก็บุด้วยเป็นเหมือนเป็นอิฐเป็นอะไรด้วยนะฮะ
ครับเป็นอิฐทนไฟ
เป็นอิฐทนไฟ
ครับ
แห้งก่อนเสร็จแล้วก็มาเผา
ครับ
อย่างที่ผมถามลุงนะว่าถ้าเผาให้มันสีแดงเนี่ยก็ต้องอุณหภูมิอีกแบบหนึ่งเผาสีดำก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิ
ครับ ครับ
แต่ว่าเผากี่ชั่วโมงนะฮะ
ประมาณยี่สิบชั่วโมงนะ
ยี่สิบชั่วโมงอยู่ในนี้เลย
ครับ
นี่ก็ปิดฝา
ฮะ
นี่ฮะอ๋อนี่ แล้วก็ล็อกมัน
ครับ
เนี่ยนะปกติแล้วอย่างเผาสีให้มันเป็นสีแดงเนี่ยต้องใช้อุณหภูมิมันเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ประมาณแปดร้อย
แปดร้อยองศาเซลเซียส
ครับ ครับ
แปดร้อยองศาแล้วถ้าเกิดว่าเผาให้มันเป็นสีดำอะฮะ
ก็ประมาณเก้าร้อยขึ้นไปฮะ
คือสีดำเนี่ยมันต้องเผาอุณหภูมิสูงกว่า
สูงกว่าสูงกว่าสีส้มครับ
เป็นร้อยเลย อ๋อแต่
สูงกว่าประมาณร้อยองศา
อ๋อแปดร้อยกับเก้าร้อยแต่ว่าระยะเวลาเผาเนี่ย
ครับ ฮะ
เท่ากัน
ใช่ครับ
ยี่สิบชั่วโมง
ฮะ
ใช้แก๊สเยอะไหมครับ
เพราะอ่าเพราะเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเร่งไง
อ๋ออันนี้เป็นแก๊สแก๊ส
แก๊ส แอล พีจีแก๊สธรรมดาครับ
แก๊สหุงต้มธรรมดาเนี่ยนะฮะแก๊ส แอล พี จี เนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อครับ เอาละครับผมจะนำหม้อที่ผมปั้นเองกับมือเนี่ยไปเข้าเผาในเตาแล้วนะครับ <laughs> ว่าแต่ผมว่าคงต้องกลับมารับหม้อวันหลังแล้วล่ะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาในการเผาถึงยี่สิบชั่วโมงทีเดียวผมคงรอไม่ไหวแล้วล่ะครับ <laughs> ไปเผากันเลยเผาหม้อนะครับว้าย มาคุณผู้ชมครับยี่สิบชั่วโมงเนี่ยคงรอไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะให้ลุงหนุ่ยเนี่ยพาไปดูเตาอื่นกันดีกว่าครับที่เผาสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่าลุงหนุ่ยพาผมไปดูหน่อยครับ
ได้ครับได้เลยครับ
อ่าครับผมครับอ่านี่ อันนี้เป็นเป็นตู้ตู้เผาหรือว่าเตาเผาอันใหญ่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับครับ
เครื่องนี้กี่ตังค์ครับเนี่ย
ประมาณล้านกว่าบาทนะ
เป็นล้านเลยนะครับเอาเปิดให้ผมดูหน่อยครับ
ครับ ครับ
นี่คือที่ว่าถ้าเผาเสร็จแล้ว
ฮะ
อ่ามาจำลองให้ดูว่าเผาเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ลักษ ณะ ลักษณะชิ้นงานจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ
ป๊าบเข้าไปเนี่ยครับจากเมื่อกี้เนี่ยฮะดินเป็นอย่างนั้น
ฮะ
ออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
สีมันก็จะสวยงามอย่างนี้เลย
ครับ
อ่าขอขอจับดูหน่อยครับลุง
ได้ครับได้หยิบหยิบได้เลย
อ่า นี่ฮะไม่น่าเชื่อนะครับจากดินธรรมดาเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นดินสีโคลนเลยเนี่ยอ่าคุณลุงคุณลุงเข้ามาฮะ เนี่ยจากดินสีโคลนมันกลายเป็นสีแดงอย่างนี้เลย
ครับ
อุณหภูมิแปดร้อยองศา
ฮะ
ยี่สิบชั่วโมงเตาใหญ่อย่างนี้ก็ยี่สิบชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ ครับ
อ๋อฮะนี่ อันนี้ถ้าเกิดว่าจะให้มันเป็นสีดำเลยเนี่ยต้องเป็นเก้าร้อยองศา
ฮะ
เวลาวางก็จะต้องวางเรียง
ให้จัดระเบียบการไอ้นั่นให้ให้เป็นแถวเป็นแนวเพื่อความร้อนจะ
อ๋อเป็นแถวเป็นแนว
วิ่งผ่านได้ตลอด
ฮะก็คือมีชั้นข้างล่างด้วยชั้นกลางชั้นบนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ นะก็เรียงต่อขึ้นไปได้เรื่อยๆ
ไปจนถึงจุดนู้นเลย
ครับ
อ๋อฮะ
อ่ะ
ชิ้นขนาดนี้เนี่ยเตาใหญ่ๆอย่างเงี้ยได้สักประมาณกี่ชิ้นครับเนี่ย
ถ้าประมาณขนาดนี้ก็ห้าหกร้อยชิ้นนะได้
โอ้ห้าหกร้อยชิ้นเลยนะฮะสำหรับที่เรียกว่าไว้เป็นงานใหญ่ๆจริงๆเลยเนี่ยนะฮะครับ
ครับ ครับ งานจำนวนมากๆนะ
งานจำนวนมาก
ฮะ
ก็ในชุมชนนี้เนี่ยนะก็คือต้องมาเผาที่เตานี้ตลอดเลยใช่ไหมฮะ มีมีหลายเตาไหมครับอย่างเงี้ยในชุมชน
อ๋อเตาอย่างนี้มีที่นี่ที่เดียว
เกาะเกร็ด อ๋อฮะมีที่นี่ที่เดียวเลยเตาใหญ่เนี่ยนะฮะเป็นเตาของชุมชนเลย
ครับ ฮะ ครับ
มามาเผาร่วมกันได้
ฮะ
อืมฮะ นี่แหละครับเครื่องปั้นดินเผาที่ผ่านการเผาก็เสร็จเรียบร้อยสวยไหมล่ะครับคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะลุงหนุ่ยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่พาเรามาดูขั้นตอนกระบวนการผลิตนะฮะ
ครับ ครับครับครับ
หัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาของชาวเกาะเกร็ดกัน ยังเหลือช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมจะพาไปเที่ยวแล้วทีนี้เกาะเกร็ดมีอะไรน่าเที่ยวมั่งลุงมีอะไรน่าเที่ยวมั่งในเกาะเกร็ด
อ๋อเยอะเลยครับ
อ่า
มีวัดวาอารามก็มี
อ่า
มีตลาดก็มีฮะ
อ่านะฮะแม่พูดถึงตลาดนะชักอยากจะไปซะแล้วเพราะว่าหุ่นอย่างผมเนี่ยนะฮะต้องหาของกินก่อนแล้วครับ
ครับ อืม แน่นอนเลยครับ
วันนี้ขอบคุณลุงหนุ่ยมากนะครับขอบคุณครับลุงหนุ่ยครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
วันที่สามของการเลิกบุหรี่ อาการขาดนิโคตินกำลังกำเริบ
ยังเชื่อไหมว่าเขาจะเลิกบุหรี่ได้
เลิกวันนี้โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
หนูเชื่อค่ะ
โปรโมชั่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ถ้ามันลดราคาเยอะๆเรามันก็ดึงดูดใจเรานะฮะไม่ดีฮะเพราะว่าทำให้เราสิ้นเปลืองเงินด้วย
คิดอย่างไรกับพรบ
ก็เห็นด้วยนะฮะควบคุมพวกลดแลกแจกแถมอาจจะช่วยได้ ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยฮะ
แยกนี้ชนประจำใครขับมาก็ซวย คนนี้ซวยป่ะคนนี้ช็อกไม่ได้ซวย คนนี้ซวยป่ะ ซวยครับ เอ๊ะทำไมเราลุกไม่ขึ้น
ลูกแม่ นี่ทำไมลูกแม่สวยอย่างเงี้ย สวยจริงๆ
ซวยอะไร ต้นเหตุมันอยู่ที่ดื่มและขับ อย่าโทษซวยโทษตัวเอง
ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ให้บริการประชาชนในการใช้สิทธิขอดู ขอตรวจดู และหรือขอสำเนาข้อมูลข่าวสาร ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประชาชนผู้สนใจสามารถติดต่อด้วยตนเองได้ ณ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เลขที่ สี่เก้าเก้า อาคารสุขประพฤติ ถนนประชาชื่น เขตบางซื่อ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นอกจากนี้สามารถติดต่อขอรับบริการทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง เก้าสี่หกเก้า หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง เก้าสามห้าเจ็ด หรือขอรับบริการทางโทรสารได้ที่หมายเลข ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง เก้าสี่เจ็ดศูนย์ หรือ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง แปดสามห้าแปด และที่เว็บไซต์สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเนต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช
หลังจากที่ผมลงมือปั้นเครื่องปั้นดินเผาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วผมจะพาท่านผู้ชมนั่งเรือมาไหว้พระกันที่วัดประมายิกาวาสซึ่งเป็นวัดที่สำคัญของเกาะเกร็ดกันเลยล่ะครับ วัดประไมยิกาวาสวรวิหารเดิมชื่อวัดปากอ่าวคนมอญเรียกว่าเพียมุเกียเติ้งภายในพระวิหารมีพระพุทธไสยาสน์และก็มีพระไตรปิฎกฉบับภาษามอญฉบับแรกของประเทศไทยด้วยนะครับโอ้เพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวที่เกาะเกร็ดเนี่ยนะครับ พลาดไม่ได้ที่ต้องแวะมาไหว้พระที่เนี่ยนะครับวัดประไมยิกาวาสวรวิหารและยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ มาถึงวัดประมัยกาวาสทั้งทีผมก็ต้องพาท่านผู้ชมมาชื่นชมกับความสวยงามของวัดแห่งนี้ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นแหละครับ ดูสิครับภายในพระอุโบสถซึ่งเมื่อทำการบูรณะใหม่เนี่ยก็ยังคงความสวยงามไว้มากๆเลยนะครับ ติวิตุนุสาติวิตุนุสาติวิตุนุสาตินี่คนวันอาทิตย์ต้องเคาะหกครั้งครับ <laughs> แต่ถ้าคนวันศุกร์นี่หนักหน่อยครับเคาะยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับ <laughs> ภายในวัดปรมัยยิกาวาสนอกจากจะมีพระอุโบสถที่สวยงามแล้วยังมีพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่ห้าและหอไทยนิทัศน์เครื่องปั้นดินเผาไว้ให้นักท่องเที่ยวที่มาเกาะเกร็ดเนี่ยได้เข้ามาชมด้วยนะครับ ภายในพิพิธภัณฑ์จะรวบรวมของเก่าแก่ไว้มากมายและของทุกชิ้นก็จะถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับและของหลายชิ้นที่เห็นนี่นะฮะขนาดผมเองอายุปูนนี้แล้วยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับว้าแม่พูดอย่างนี้บ่งบอกอายุตัวเองแล้วนะครับนี่ <laughs> ใครไม่เคยมาชมก็มากันนะครับเขาเปิดทุกวันเลยนะครับ ดูจากลวดลายแล้วเห็นได้ชัดว่าเป็นผลงานของกลุ่มหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาของชาวเกาะเกร็ดโดยแท้เลยนะครับเพราะว่าลวดลายหรือว่าศิลปะเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะคล้ายๆกับที่ร้านของคุณป้านะฮะเมื่อช่วงที่แล้วนี่เองเนี่ยนะครับนะฮะเห็นว่าลวดลายสวยงามมากนะครับนะและนี่ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของที่วัดที่เกาะเกร็ดนี่เองครับ เกาะเกร็ดเนี่ยนะครับอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับมาท่องเที่ยวกันบ้างนะครับมีครบครันนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่อยู่ที่กินผู้คนก็มีความเป็นมิตรนะครับมาท่องเที่ยวกันเรียกว่าครบกันเลยทีเดียวนะครับผมเห็นเนี่ยบางชุมชนเนี่ยมากันเป็นชุมชนเรียกว่าจัดอีเวนต์ท่องเที่ยวมาที่เกาะเกร็ดกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับ มาถึงเกาะเกร็ดทั้งทีผมต้องพาท่านผู้ชมไปหาของอร่อยๆที่ขึ้นชื่อกันสักหน่อยแล้วล่ะครับแม่ของชอบของชอบ ตลอดทางเดินทั้งสองข้างทางที่ผมเดินมานั้นก็จะมีร้านค้ามากมายแต่ที่ผมสังเกตเห็นมากที่สุดก็เห็นจะเป็นร้านขนมไทยนี่แหละครับ มีสีสันสดใสน่าทานมากๆเลยนะครับใครพาลูกเล็กเด็กแดงมาแล้วก็รับรองต้องเสียเงินแน่นอนเลยนะครับเพราะว่านอกจากเรื่องของสีสันแล้วนะครับรสชาติขนมยังอร่อยมากเลยนะครับเนี่ยโอ้ยดูสินะครับน่ากินมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมต้องลองชิมซะหน่อยแล้ว อุ้ยแถมเลยเหรอครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับไปแล้วครับเดี๋ยวได้ของฟรีเยอะแล้วเกรงใจเขาครับ ร้านนี้ก็เป็นพวกร้านเครื่องหอมเนี่ยนะฮะมาที่เกาะเกร็ดเนี่ยเหมือนไปเที่ยวตลาดร้อยปีเลยครับโอ้โหเยอะจริงอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะมาที่นี่ที่เดียวเนี่ยเหมือนได้เที่ยวหลายๆตลาดเลยครับ นี่เห็นไหมครับนอกจากที่กินที่เที่ยวแล้วนะครับที่เกาะเกร็ดเนี่ยนะครับยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้สังเกตดูว่ามีเด็กๆนะครับจากโรงเรียนจากชุมชนต่างๆเนี่ยมาเที่ยวกันมากมายเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เป็นแหล่งวัฒนธรรมนะมีทั้งวัดมีทั้งของโบราณมีทั้งพิพิธภัณฑ์มากมายเลยนะครับฝากให้ท่านมาเที่ยวเกาะเกร็ดกันด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองครับติดกับกรุงเทพมหานครนี่เองครับ และก็แน่นอนครับในตลาดเกาะเกร็ดเนี่ยยังไงเสียก็ขาดไม่ได้ซึ่งเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ของเขานั่นก็คือเครื่องปั้นดินเผาสารพัดรูปแบบเลยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งบรรดาเอ่อเรียกว่าของฝากของที่ระลึกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็จำหน่ายอยู่ในร้านของชาวเกาะเกร็ดกันด้วยเนี่ยนะครับนะฮะสารพัดชนิดเลยมีทั้งขนาดเล็กๆไปถึงขนาดใหญ่ๆนี่ขนาดใหญ่ๆนี่นะฮะเห็นไหมฮะนี่มีวางจำหน่ายอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะโอ้โหนะตั้งแต่ชิ้นละไม่กี่บาทจนถึงชิ้นละเป็นพันเป็นหมื่นก็มีนะครับนี่อยู่ในนี้ในร้านค้าของชาวเกาะเกร็ดเขานะครับสุดยอดจริงๆครับโอ้ยนี่และนี่ก็คือแตนแตนขนมตังเมซึ่งเป็นหนึ่งในขนมโบราณชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับคนสมัยใหม่เนี่ยเข้าแต่ร้านแบบสมัยใหม่เนี่ยไม่เคยมาเดินในตลาดอย่างนี้เนี่ยนะครับจะไม่รู้มาก่อนเลยว่าเอ๊ะมันคืออะไรขนมตังเมเนี่ยมันจะเป็นขนมเหนียวชนิดหนึ่งเป็นท็อฟฟี่เป็นท็อฟฟี่แล้วก็เป็นกินแล้วเหนียวเหนียวหนุดเลยนะกัดแล้วดึงยืดเลยเนี่ยนะฮะเด็กๆเนี่ยชอบนะฮะแต่กินมากๆแล้วก็ไม่ล้างปากเลยมีสิทธิ์จะฟันผุได้นะครับ <laughs> นี่นะในร้านที่เกาะเกร็ดนี่เขาก็มีจำหน่ายเหมือนกันอันละสิบบาทเองฮะถูกนะฮะนี่โอ้โหของร้านนี้นี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ผมเนี่ยนะฮะเดินมาเยอะแล้วโฆษณาจะเจ็บคอหมดแล้วไม่ต้องโฆษณานี่ให้เจ้าของร้านเขาโฆษณาเลยดีกว่านี่สวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรขายบ้างร้านลุง
อ่าสวัสดีครับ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  อ่าร้านผมนะครับ
อ่า
อันนี้ร้านแฟนฉันขนมย้อนยุคเป็นของฝากกรดอยากจะรู้มีอะไรบ้างผมจะบรรยายให้ฟังนะครับ
อ่ามี
มีหมากฝรั่งมะนาวดองไข่นกกระทาสมอบ๊วยจิงจากิมจ้อมะนาวดองช็อกโกแลตบอลบ๊วยสี่รสเกมประเด็นงูตุ๊กตาบาร์บี้ทัฟฟี่บาลานหนมไผ่หนมโกตุบตับ
โอ้ลุงหายใจทั้งเหงือกปะเนี่ย
อาจารย์ครับผม
แม่สุดยอดจริงๆเลยนะ
ครับผม
มาเกาะเกร็ดเนี่ยนะฮะไม่เสียเที่ยวนอกจากเจอของดีๆแล้วยังเจอคนดีๆอีกด้วยครับว้า
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ รายการชุมชนประชาธิปไตยเนี่ยวันนี้ผมพาท่านเข้านอกออกในที่เกาะเกร็ดเนี่ยไปมาหลายที่เลยสุดท้ายเลยก็แม่ชักหิวก็ต้องแวะมาที่เรียกว่าร้านค้าร้านขายที่เป็นอาหารว่าขึ้นชื่อลือชาหรือว่าเป็นที่รู้จักของชาวเกาะเกร็ดแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเที่ยวเกาะเกร็ดเนี่ยรับประทานกันเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ผัดหน่อกะลาน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็กะเพราหน่อกะลาค่ะ
อ่า ครับนะฮะ
แล้วก็ข้าวแช่ชาวมอญค่ะ
ครับ
แล้วก็ทอดมันหน่อกะลา
อ่า อันหน่อกะลาเนี่ยคือคือที่เห็นอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันมันมันเป็นพืชยังไงฮะเนี่ย
เป็นพืชล้มลุกค่ะ อยู่ที่น้ำขี้เลนขี้เลนเนี่ยค่ะคือขึ้นเฉพาะเกาะเกร็ดเลยค่ะ
เฉพาะเกาะเกร็ดเลย
ค่ะ ที่อื่นจะไม่ขึ้นค่ะ
ที่อื่นไม่ขึ้นเลย
ค่ะ ไปแล้วไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อนะฮะก็เลยว่าใครอยากจะกินหน่อกะลาก็ต้องมาที่เกาะเกร็ด
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ มาดัดแปลงทำได้หลายอย่างค่ะ
เนี่ยที่มานี่ผมกินประจำเลยเนี่ยก็คือทอดมันหน่อกะลา
ค่ะ ใช่
ทอดมันหน่อกะลานี่มันมันยังไงฮะ
ค่ะ ทอดมันหน่อกะลาเราใช้หน่อกะลาแทนถั่วฝักยาวค่ะ
อ๋อฮะ
แล้วก็ผัดน้ำมันหอยผัดกะเพราได้หมดเลยค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือข้าวแช่
ข้าวแช่รามันค่ะ
ข้าวแช่ชามอนหรือว่าข้าวแช่รามัน
ค่ะ ค่ะ เหมือนกันค่ะ
มัน มันมันมีลักษณะพิเศษยังไงครับ
ข้าวแช่นี่ก็มีเครื่องเคียงหลายอย่างนะคะ มีกะปิหวาน มีหัวไชโป๊หมูหวานเลยค่ะ แล้วน้ำอบควันเทียนค่ะ กินแล้วชื่นใจค่ะ
ใครมาเกาะเกร็ดเนี่ยต้องหากินให้ได้
ก็ต้องต้องใช่ต้องสั่งอันนี้ก่อนเลยค่ะ
ก็ชุมชนประชาธิปไตยของเกาะเกร็ดเนี่ยนะฮะก็อย่างที่ท่านนายกอบตบอกตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยฮะว่าเรามีทั้งชาวรามันเรามีทั้งชาวไทยพุทธชาวมุสลิมอยู่ด้วยกันนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขเนี่ยนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆก็ผสมกลมกลืนกันอย่างดีนี่คุณป้าชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อลำไพค่ะ
ลำไพทางด้านนี้ฮะ สมจิตนะฮะคุณป้านี้นะฮะ
บุญชูค่ะ
คุณป้าบุญชูนะฮะนี่นะฮะอย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่าเป็นชุมชนประชาธิปไตยนะฮะเราก็เรียกว่าแม้ว่าจะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาในความนับถือแรงต่างแต่เราเป็นคนไทยด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มีกิจกรรมร่วมของชุมชน
ค่ะ
นะเราก็มีอย่างน้อยเนี่ยอย่างเกาะเกร็ดเราก็มีหนอกกะลาทุกคนรู้จักหมดเลยแล้วก็จะมีอะไรเครื่องปั้นดินเผา
ค่ะ ใช่ ใช่
ในเกาะเกร็ดนี้ยังมีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะไป
เจดีเอียง
คือเจดีย์เอียงอ่ะนี่รู้จักรู้จักนี่เจดีย์เอียงนะฮะ
อ่า เจดีเอียงค่ะ แล้วถ้ามาทานอาหารจะต้องแวะมาที่ร้านป้ากับลุงนี่เป็น
ป้ากับลุง
ใช
เอ๊ะทำไมไม่เป็นลุงกับป้า
่
ทำไมต้องเป็นร้านป้ากับลุง
<laughs> ร้านป้ากับลุงเป็นจุดเด่น ป้าต้องออกหน้าลุง
ป้าต้องออกหน้านี่แสดง่
ใช
ว่าลุงเนี่ยกลัวป้า <laughs> แหม
อ่า
เล่นอย่างนี้นะฮะ
ใช่
อ้าวนะฮะเดี๋ยวจะไปช่วงท้ายรายการนะฮะจะพาไปเดินชมตลาดแล้วก็เดี๋ยวไปดูเจดีย์เอียงกันครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามป้ามากเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณป้านี่ยังบอกผมอีกนะครับว่าป้านี่ยังไม่เคยป้อนข้าวให้ลุงนะครับเนี่ยอุตส่าห์ป้อนให้ผมทานเป็นคนแรกเลยนะครับ <laughs> ว้าแม่มีสาวๆห้อมล้อมซะขนาดนี้มีความสุขจริงๆเลยเชื่อแหละ ทางผมนี้เป็นเจดีย์เอียงนะครับที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวเกาะเกร็ดซึ่งเป็นชุมชนประชาธิปไตยชุมชนหนึ่งที่เรามาเยี่ยมเยือนที่นี่มีความแตกต่างหลากหลายของผู้คนแต่ด้วยหัวใจที่เป็นประชาธิปไตยทำให้เขาอยู่ด้วยกันด้วยความสุขนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนติดตามได้ทางโทรทัศน์รัฐสภาไม่แน่อาจจะเป็นชุมชนของท่านก็ได้ช่วยกันทำให้ชุมชนของท่านเป็นชุมชนประชาธิปไตยเพราะประชาธิปไตยอยู่รอบตัวพวกเราทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คุณผู้ชมทางบ้านสามารถส่งจดหมายบอกเล่าเรื่องราวความเป็นประชาธิปไตยของชุมชนของท่านหรือแสดงความคิดเห็นติชมรายการมาได้ที่รายการชุมชนประชาธิปไตยสถานีโทรทัศน์รัฐสภาผ่านดาวเทียมถนนอู่ทองในเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ โดยจะได้รับถุงผ้ารายการชุมชนประชาธิปไตยสวยๆแบบนี้ไปเลยครับ
เพราะป้าใหญ่กว่าลุง <laughs> ป้าใหญ่กว่าลุงเลยต้องป้ากระนำหน้าลุง
<laughs> แม่ ต้องป้าน้ำหน้าลุงเลย <laughs> อยู่ในเกาะเกร็ดนี่เองเอ่อ
ใช่ ใช แล้วแล้วก็มาต้องมาที่เจดีย์เอียงถึงจะถึงเกาะเกร็ด
ผมมาดูเนี่ยนะมันมันมัน